อยู่ที่สามสองรองสองขวดครับเริ่มต้น แจ็คเกมโอ้โหดีจัดครับวันนี้ จะโดนพบหรือโอ้โหเกี่ยวได้ยกมาจะเหลือแล้วครับโอ้เข้าซองมาเลยฮะ เข้าซองเดฟไปเลยครับ
ปาดเมื่อประตูเก่าว่ะ
อืม เข้าซองนะฮะลูกนี้โอ้โห เซฟเลยครับ ตอนนี้แจ็คเกมพยองเดชฮะต้องให้คำนิยามคำนี้ไปเลยเสิร์ฟมาลูกนี้ออกครับโอ้โห เอ้ยแจ็คตั้มพยองเดชนะฮะตอนนี้ให้ฉายาเขาไม่ว่าจะเปลี่ยนตัวชงไปกี่หน้าเขาก็ยังเป็นแชมป์อยู่ฮะ สุดยอดจริงๆครับ ตุ่งได้เสิร์ฟมาแปะมาโอ้โหง่ายๆยกมาจะเหลือครับยอดเบาๆแต่เข้าโรงพยาบาล ไม่อยู่ฮะ อ้อยนี่ก็ได้เด้อ <laughs> ออกไปหนักนะ <laughs> ปั๊บเข้าไปลูกนี้ลูกเบอร์สวยครับเยอะเบาๆจะเหลือแล้วครับจะติดเกี่ยวฮะ เกือบติดเคียวเกี่ยวใจฮะลูกนี้โอ้โห <laughs> ไปกันต่อครับ เสือตีลุง ปั่นมาที่เจ้าแจ็คเปิดสวย เยอะมาจะเหลือแล้วครับโอ้โหเข้าเน็ตไป เข้าเน็ตไปอย่างเงี้ย สามต่อสองเหมือนราคาต่อครับ ปาดมาที่เจ้าเจมยกโอ้ลื่นๆนิดนึงเอาแล้วครับจะอยู่ไหมโอ้แปรไม่ทันครับลูกนี้ เจ็บเลยครับ
เอาก็ต้อง
โดนเทียน
พี่ปอนแทน
เอาแล้วครับ
เอาบอยก่อนก็ได้นะ
ได้ไหมพี่
เจม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพักก่อนมันลื่นเมื่อกี้เนี่ย
พักก่อนก็ได้ครับ
เอาคือผิดเอง
พอเท้าพลิกแล้วพักก่อนต้องพักก่อนเอาต้องแกะ
พักเลยถ้าถ้าถ้าพลิกต้องประกบก่อนน้ำแข็งประกบเลยต้องไปหาน้ำแข็งมา
เอาถอด
ซื้อน้ำแข็งประกบเลย
ครับมีการ
ข้อเท้าอ่ะ
ก่อนสวม
ผิด ติดท่านิดนึงฮะ โอ้โหอ่อนนะ เอายาวไปเขาได้สู้ บอลไปโยงให้พบผุนเดฟมาฟังพี่ ไป
ตามนี้นะ
ไปครับเปลี่ยนตัวฮะ ลุงก็สู้ให้อา เปลี่ยนตัวดึงราคาอีกแล้วครับ ปอนของเรา เสียง อะไร ปาราเปิดดี ยกแน่นๆไม่เหลือฮะ ไปซื้อมาหน่อยไป ประคบเลย รู้แจ็คตั้มฮะอ่าโหยังอยู่กันแจ็คตั้ม ไปหากันเจอตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะชุดนี้ ไม่ว่าจะ โอ้โห ยังอยู่ครับเจ้าเด็บ ยกเบาๆจะเหลือแล้วครับโอ้โห สองดอกซ้อนๆนะ ทีมนั้นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ หลายชื่ออาจจะเป็นรองครับแต่ฝีมือไม่เป็นสองรองใครครับ ในสนามก็ต้องเดือดธรรมดาครับ <laughs> มา สันแบ็กเบาๆไม่ข้ามครับโอ้โห
อยากได้ยินเสียงหัวเราะอีกครั้งฮะ
<laughs> เด็กยัง ปาดมาที่เจ้าบอลลูกนี้ ยกเน้นๆเตะโอ้โหอยู่หรือเปล่าไม่อยู่เลยครับเรียบร้อยดี ดูเจ้าแจ็คจะเสิร์ฟฮะ ปาบเข้าไปลูกนี้โอ้โหเรียเน็ตมาลูกนี้โอ้โหเปิดแตกไปหนึ่งลูกฮะ เสิร์ฟขนาดนี้เสียงหัวเราะจะขนาดไหนฮะ
กินยาแก้ปวดเลยพี่
เลยนะ พลิกแล้ว ประคบ ปรับลูกนี้โอ้โหเปิดสวยครับคบคนเดียวช็อตสั้นๆจะเหลือเลยฮะ
พี่วิ่งมาใช่ไหม เนี่ยบอกอาการพี่มันร่างกายมันเหนื่อยล้าเพราะเท้ามันมันอ่อนล้าใช่ไหมพี่
ว่าแต่
แล้วความทรงตัวคนเรามันก็
<laughs> กูต้องฟังแมนบ่นี่
ฮะ เมื่อก่อนผมเรียนวิทย์มา
<laughs> ออกครับโอ้โห
เมื่อก่อนผมเรียนวิทย์มาพี่ผมไม่รู้ เล็กซีเป็นกีฬาซี
สกอร์อยู่ที่ หกต่อแปดฮะยังตามหลังอยู่ฮะ สนับสนุนโดยเสธินะฮะเสื้อตัวนี้ ปั๊บเข้าไปลูกนี้พลิกเนตจะเหลือไหมยังอยู่ออกหรือเปล่าไม่ออก ยก ล้นล้นโอ้โห หัวก็ดีฮะ
เจ็บหัวไหม
หัวดีจัดฮะ
ใบไม้วาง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  หลังมาเขาก็เอาต้นต้นกกมาต่อต่อต่อ ต่อจาก
เอาแจ็ค เชิญมาลูกนี้เปิดสวยฮะ อย่ามาโย รอราคาอีกหรือเปล่าฮะเนี่ย
โอ้เป็นนอกกันดีวะ
โอ้รอราคาหรือเปล่าเนี่ย ยังอยู่เก้าต่อเจ็ดครับ ปับเข้ามาลูกนี้บอลเปิดสวยเยอะพร้อมเลย
เสียครับ
บอกเสียว่างั้นครับ มีกรรมการช่วยดูฮะเรา
เบิร์กสิบสองความดีครับ
เก้าเก้าฟอร์มดีจัดฮะ
เอาไว้ตีดีฮะ
สั้นเบาๆโอ้โห เหลี่ยมนี้ฮะ ต้องยอมฮะ สั้นเบาๆแต่เข้าโรงพยาบาลครับ ถ้าเตะตะกร้อต้องให้ฉายาว่าแจ็คตั้มพยองเดชฮะแต่ถ้าอยู่ ข้างนอกก็แจ็คตั้มขยำหานะฮะ <laughs> ไปกันต่อครับปั่นหยอดมาลูกนี้โอ้เจ้าบอล โอ้โห เอาปอนมายังจูนทีมยังไม่ติดฮะตอนนี้
เราไปมีเพศสัมพันธ์มาเยอะครับ สักหน่อย
<laughs> โอ้โหออกฮะลูกนี้
พูดเรื่องนี้เนี่ยฟอร์มดีเลยครับ
<laughs> พูดเรื่อง ไปฮะ ชมกันต่อ เสิร์ฟปั๊บลูกนี้เปิดยังได้อยู่ยกย้อนย้อนโอ้โห ไม่ทันนะต้องบอกว่าไปลองฮะฝั่งนู้น ว่าก็สู้ให้ สุดหัวใจฮะ
พูดเรื่องเกษตรนะครับ
ข้าวเกษตรครับ <laughs>
โอ้โหเกษตรแก่กินกับ ไม่เห็นหรอก
ออกครับลูกนี้โอ้โห
เกษตรเกษตร
ข้าวเกษตรนะครับเกษตรแก่กินได้แต่ในเกษตรอ่อนกินได้ทั้งฝัก สำนีก็ว่าสอยเขาต้องเกษตรอ่อนมาก่อนสิไม่ใช่เกษตรแก่ต้องตบด้วยเกษตรแก่ไปครับชมกันต่อ เอิดยกซ้ายช็อตเบาๆ
ใช่ไหมพี่เจ
ดูเจ้าแจ็คของเรา <laughs> นะครับ จะเสิร์ฟครับ ป้าบเข้าไปลูกนี้เอา ยกมายังไหวอยู่ไอ้ติดหัวเจ้าเดฟยังอยู่เกียบแล้วลูกนี้โอ้โหไม่ทันเจ้าปอน
แพ้ช่วงครับแพ้ช่วงครับหลักกิโลกับเสาไฟฟ้านะครับพี่ครับ
ช่วงยาวขนาดนี้ฮะ ขาจะยาวขนาดไหนฮะ
ครับครับ
<laughs> ป้าบเข้าไปเปิดยกล้นล้นเอาโอ้
ครับกลับไม่ทันนะครับ
ขานอกก็คือต่างกันได้จริง
นี่เกือบขาดครับ สิบสามสิบสองครับ อาบเข้าไปที่เจ้า ติดตามยกเตะ ใครจะเกี่ยวฮะ
อ่า
เตะขนาดนี้
แกล้งฟอร์มมันไม่อยากเตะไงอ่อยไว้ไง
<laughs>
นักล่าตัวนี้แม่เอาคำไปอ้อยไว้ก่อน ทำท่าเป็นโยกคุณแม่
โอ้เจ้าแจ็คก็นิ่งจัดฮะตอนนี้ป้าบเข้าไปเปิด โอ้เจ้าผมไม่ทันครับ ไปก็อาจจะเป็น เสือมาลูกนี้เอิร์ดโอ้โหเรียบร้อย
อ่า
เอาไม่อยู่จริงฮะโอ้คู่หน้านี้
กินฮอดปุ๊บมันธรรมดาเลยตั้งแต่กูหยิบเปิดได้ต้องเก็บเราไป
พงโก้พบแล้ว เฮ้ย ใส่เลยฮะ <laughs> โซเลยอะ สิบห้าสิบสาม โอ้โห ใส่เน็ตไปฮะ พยักหน้าแล้วหัวเราะหนึ่งที <laughs> กรุณานะฮะกรุณาอยู่ในความสงบด้วยฮะ
ช่องเราไม่ใช่ขายแต่คอนเทนต์ตะกร้อแล้วขายหำก็มีนะ นะ
ขายหน้าตานะฮะสนามนี้ฝีมือไม่ค่อยมีฮะ ว่าดารามาเตะตะกร้อฮะโอ้โห
เดี๋ยวจะไม่มีความมุ่งหมาย
มาดูเกมเสร็จน่ารักน่ารักของ
อ้าวว้าวจ้า โลนมา อย่างอยู่ฮะลุงเยอะตับเข้าไปลูกนี้โอ้ย
ลูกนี้ถึงกับร้องจากครับลูกนี้ครับร้องจากเลยโอ้โห
ถ้าร้องเจี๊ยกนี่จะเป็นอะไรฮะ เป็นลิงนะฮะเป็นลิง
เงียบไปซะแล้ว
<laughs> เป็นลิงนะฮะลิงน้องเจี๊ยก
ไม่เจอกันทำมาหากินเลย
เออ ไปกันต่อฮะ รอบต่อมาฮะซื้อบัตรซื้อตั๋วเชิญเลยนะฮะ ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาเสิร์ฟลูกนี้ปั่นมาที่บอล โยกจะเหลือนะฮะติดบล็อกโอ้โห เกือบจะโดนขาเจ้าปอนนะฮะ สิบเจ็ดสิบห้าฮะ ถือว่าคู่ขี้สูสีฮะ เป็นรองอยู่หน่อยแต่โอ้โหเปิดสวยครับคนเดียว เหยียบมาโอ้ยโอ้โห เจ้ามาเจ้าแจ็คมาอ่านหลังนะฮะเจ้าปอนเกือบทันฮะ แต่ก็ยังอยู่
แล้วก็ฮะ
<laughs> ไปกันต่อฮะรอบต่อไปครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเชิญเลยนะฮะ
เอาละครับมาดูเกมเสือน่ารักน่ารักของป่าทับประตูนะ
ปากเข้าไปยอดเอา โอ้ยังไงโอ้ยเอาละครับเอาละครับจะเหลือแล้วครับลูกนี้โอ้ สุดยอดครับ หมวยร้องต้องมองว่ากองเชียร์ดังสงัดเลยนะฮะ
น้องมาตรฐานเองก็มีนะโอ้โหนอกจากหน้าตาดีแล้วหำใหญ่แล้ว
กองเชียร์ดังสงัดเลยฮะตอนนี้
สนั่นสนั่น
<laughs> ไอครับ อาจมานี่เจ้าปอนยกเตะยอดโอ้โห
ไปหรอ
นี่ลูกอ่อนลูกยอด
ไม่ได้ลองแปลเลยนะ
ลูกเต็มฮะ
เอาออก
สิบแปดสิบเจ็ดครับ ทันหรือเปล่า โอ้โหไม่ข้ามฮะเอาแล้วครับ ช่วงท้ายเกมครับสิบแปดเท่าครับ หัวใจฝั่งไหนจะพองโตกว่ากันฮะตอนนี้ สิบแปดเท่าฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ปับเข้ามาลูกนี้อ้าวโอ้ยังอยู่ยังอยู่แต่โอ้โห แกไปกินอะไรมาครับเนี่ยโอ้โหดีดขนาดนี้ โอ้โหเจ้าแจ็คถึงกับไหว้สวยๆฮะ เออตามไปดูแกเก็บตะกร้อนะฮะ สิบเก้าสิบแปดฮะฝั่งนู้นจะล็อกได้หรือเปล่าฮะ ขึ้นสิบเก้าเท่าดีกีความมันจะทวีคูณขึ้นทันทีครับ ดูวงเสิร์ฟน่ารักน่ารักของเจ้าแจ็คฮะ ตับเข้าไปลูกนี้เปิด ยกโอ้โหสวยมือลูกนี้โอ้โห ยังยังอยู่ยังอยู่ยังได้อยู่
นะฮะ
สิบเก้าเท่าครับ
โอ้โหเกมของการสูสีนะครับพี่ผมง่ายฮะ
สูสีมากครับตอนนี้ต้องบอกว่าเดือดจัด
มาชม ผมบอกว่ามาชมเกมลูกเสิร์ฟน่ารักน่ารักของประทัดบัวครับ
ปั๊บเอา
บาเอาเปิดเงิน
ยกซ้ายห่างๆนิดนึงเคี้ยว
โอ้โหลูกคล้องมาลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับพี่พงษ์อ้ายฮะ
น่าเสียดายมากครับติดเดียว
ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากได้มาพากกับ แอดมินพงษ์อ้าย Channel ระดับช่องคนติดตามเป็นล้านเป็นแสนนะ
ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณมากครับก็ขอบคุณบอยบางบัวด้วยนะฮะที่เข้ามาช่วย
ช่องคนอื่นนะ ครับผมครับ วันนี้ทางช่องเราก็ถ่ายทอดทางช่องคลอดนะฮะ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 
<laughs> ถ้าท่านไม่สามารถดูทางทีวีได้นะฮะดูทางตู้เย็นได้ฮะตอนนี้
แล้ว รุ่นไหนครับผม
โตโยต้าฮะ โอ
นั่นมันรถ้ อันนั้นมันรถไถหรือเปล่าครับ
ไอ้คูโบต้า
เอาชมเกมกันต่อครับโอ้โหค่อนข้างสูสีเลยผมอะเกมนี้คู่นี้ดิวนะ
เราจะมุยกันต่อครับ สกอร์เท่าไหร่
ยี่สิบเท่ากันครับพี่พงษ์อะ
โอ้โหยี่สิบเท่าครับเกิดขึ้นได้ยังไงฮะเนี่ย
ต้องบอกว่า ประวัติของ
เอาแล้วครับเปิดยกเต็มบอลเลยออกครับลูกนี้เอาแล้วครับ
อู้เรียบร้อยดีครับ
เจ้าต่ำสายครับลูกนี้โอ้โห
ต้องบอกว่าตัวเตะตัวนี้พี่ประวัตินี่ คนภาคนี่ก็คือพูดไม่พูดไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่ยาวนะพี่เพราะว่าเขาอ่านหนังสือไม่ออกนะ ต้องบอกว่า
ไปครับ
แล้วต่อ
ไปกันต่อดีกว่า
ใช่
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
เดี๋ยวเก๊
แก้วหรือเปล่าลูกนี้โอ้โหโอ้โห สามสองเรียบร้อยฮะ โอ้โหต้องบอกว่า สู้สุดใจเลยฮะลูกนี้แต่ว่าฝั่งนู้นมาดีกว่าฮะ ขออนุญาต จบ รายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีสวัสดีครับทุกคนโอ้